พามาดูเขาเล่น วอลเลย์บอลชายหาดกัน ออกกำลังกาย วอลเลย์บอลชายหาด นี่ ตัวนี้ใบจะเป็นสเตเดียม นี่ไงที่เราเดินมาเมื่อกี้นี่เดินมานี่ ไปเจอเขาเล่นวอลเลย์บอลพอดี วอลเลย์บอลชายหาด ก็เล่นสนุกสนานไปสละ แบ็กกราวด์พูนเป็น ตึก โกลเด้นไมล์นั่นนี่ที่เป็นขันบันไดนี่เห็นบ่ มีไผคือบ่มีคือไผ มีตึกเดียวในสิงคโปร์ ตึกคอนคอร์ด เอาไปที่แข่งกับไผกับแข่งเด้อ ไปมีจักทีม โน่นทีมชายอยู่โน่น ฟาดกันอยู่ นี่ทีมหญิงกำลังลงมา ทีมคู่แต่นี่ หญิงสองชายสอง ออกกำลังกาย เสร็จแล้วก็สิย่างไปทุน ย่างไปเรื่อยมื้อนี้ กินลมชมวิวบรรยากาศไป โอ้ฟังนั่นกะ อันนี้มันเป็นตึกอีหยัง ตึกอะไรเอ่ยไม่รู้แต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วนะนี่ อาจจะ ก่อนสเตเดียมหรือยังไงหรือว่าพร้อมกันก็บ่รู้บ่แน่ใจคือกัน ตึกนี่นะ เอ้ย ไปก่อนไปหลังก็สร้างเถาะ ถ่ายเอาบรรยากาศ บนท้องฟ้าก็จะมีนี่ เป็นเหมือนสาย มีหยังควนหยังจักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันเป็นเครื่องบินเนี่ยบินขึ้นไปโปรยสารหยังจักอย่างหนึ่งนี่ล่ะ โอเค นอกเรื่อง <laughs> วอลเลย์บอลชายหาด จึ๊ก นั่นแหละ เบิ่งมาซั่นละ ฝั่งหญิงฝั่งชายเอาเสิร์ฟ จึ๊ก รับไปไม่ได้โต้กลับบ่ได้ก็แพ้ไปหนึ่งแต้ม เอา มีการล่ำพัด เอา อันเสียงหยังปึ๊บปับปึ๊บปับอยู่ เอา เศร้าแล้ว เอาเริ่มไหมล่ำพัด จึ๊ก เอาใช่ละ ซูมแล้วกล้องมันจะ มือบ่นิ่ง เอาล่ำเถิด ปวดแขนแล้ว บ่แม่นพม่าลำขวดนี่นี่ สิงคโปร์ลำพัด จึก อึบ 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 โอ้ สวยงาม จึก ออกกำลังกาย ขาอ่อนช้อย อ่อนหวาน สิงคโปร์ลำพัด มีฮอดลำดาบแนวหั้น ลำดาบ กังฟูมาเต็มเลย สิงคโปร์ ว่าเขามาจากจีนเด้ เป็นคนอพยพมาจากเมืองจีน ไชน่า จีนแผ่นดินใหญ่ มาตั้งรกรากอยู่สิงคโปร์ แต่เขาบ่คิดว่าเขาเป็นคนจีนเด้ เขาว่าเขาเป็นคนสิงคโปร์ แต่ก็บ่รู้คือกันล่ะวะ เว้าไปซื่อๆ นี่ล่ะ คิดว่ามันใช้ภาษาเดียวกัน เนาะ แล้วไปลำพัด โอ้ บ่ทันแล้วอีก จึก จึก นั่น จบ ท่า โอเค